สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year Welcome to สองพันยี่สิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับปีมะเส็งค่ะ มาพบกับการ์ดอวยพรสวยๆ ไปดูกันสิว่าเขาอวยพรว่าอะไรบ้าง สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้ท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดปี ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีทองของการงาน ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกโครงการที่ริเริ่ม และได้รับความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างสรรค์ผลงานอันยอดเยี่ยม ขอให้ปีใหม่นี้มีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น และไปให้ถึงเป้าหมาย ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่มั่นคงในหน้าที่การงาน และมีรายได้เพิ่มทวีคูณขึ้น ได้ทำงานในสิ่งที่รักและมีความสุข ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ให้มีแต่ความสุขความเจริญและโชคดี ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่มีสุขภาพแข็งแรง ร่างกายเปรียบเสมือนต้นไม้ที่แข็งแรง มีรากที่หยั่งลึก มีแต่ความสุขและโชคดีทุกประการ มีอายุยืนยาว จิตใจเบิกบาน และมีกำลังใจที่ดีนะจ๊ะ Wishing you a happy and prosperous new year ขอให้คุณมีความสุขและเจริญรุ่งเรืองในปีใหม่นี้ค่ะ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีทองของคุณนะคะ
Thank you.
สวัสดีปีใหม่นะคะ ไปเฉลิมฉลองกัน